เรื่องเรื่องยาวแล้วคุณผู้ชม เมื่อสักครู่นี้ล้างคาร์บูเรเตอร์ไปนะเครื่องตัดหญ้าจากตรงนี้ดูคุณผู้ชมดูครับ ทำกับผมได้นะครับท่านผู้ชมดูครับ ผมมาแกะดูข้างในครับว่าเอ๊ะทำไมนะเวลาเครื่องตัดหญ้าจากตัวนี้เวลาเร่งเครื่องทำไม ผมต้องเร่งเยอะนะครับ ผมมาแกะดูดูคุณผู้ชมดูครับ มาดูดูครับ เออมาดูนี่ครับผู้ชม แผ่นคลัตช์ไม่มีเลยเลยครับมีมีแต่เหล็กนะครับคุณผู้ชมดูครับดู เออ นี่ผมได้ของใหม่มาครับนี่ผมซื้ออะไรเก็บไว้นะคุณผู้ชมดูครับนี่ครับ สั่งลาซาด้ามาดูดูความหนาของเขาก็จะหนานะครับคุณผู้ชมนี่ครับเนี่ยก็จะหนานี่ครับ อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับเหลือบางๆมีแต่เหล็กนี่ครับอ่าผมว่านะครับ หาเรื่องให้เราจนได้ท่านผู้ชมดูครับดู เอาเราไม่ว่ากันแล้วครับเดี๋ยวเอานี้ลอง ลองนี่ก่อนเนาะ เออนะครับมันจะถลอกครับมันจะนิ่มๆมือ ผมก็จะแกะแล้วท่านผู้ชม เออ ตาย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 งานนี้ ก็จะ แล้วก็ต้องต้องได้เปลี่ยนแล้วพรุ่งนี้ก็จะเข้างานได้ใช้งานแล้วครับคุณผู้ชม ไหนๆก็จะได้เปลี่ยนนะครับ เข้าอย่างนี้ออกยังไงนะ ออกออกเข้าเข้าออกออก นี่ก็เราตีอย่างนี้คุณผู้ชมเนี่ยครับ นี่ผมทีแรกเขาเป็นน็อตอันนี้นะครับเป็นน็อต อ่า เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับเป็นน็อตหกเหลี่ยมผมไม่ชอบครับมันมันตีออกยากครับต้อง ผมเปลี่ยนซื้อจาก Lazada มาเป็นเบอร์สิบนะครับแบบนี้ตีตีออกง่ายนะครับ นี่เห็นไหมครับเห็นออกแล้วครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ตีแป๊บเดียวออกแล้วเนี่ย นี่ครับ แล้วก็ ดูครับถ้าถ้าข้อไม่ออกก็ต้องใช้ ถ้าข้อไม่ออกต้องใช้ใช้ตัวดูดออกนะครับลองลองเข้าดูก่อนครับผมผมขี้เกียจลุกแล้วครับ เออได้ได้ได้คุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดงานนี้นะ นี่คุณผู้ชม ผมได้ใส่นั้นไว้ในครับนี่เจ้า พวก เขาเรียกทาจาระบีไว้นะมันดีอย่างนี้ครับทาจาระบีมันออกง่ายครับ เออเอาแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม อ่าเอา แล้วก็นี่ดูบีตะฝุ่นคุณผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวผมต้องเป่าทิ้งนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลองอ่ะเดี๋ยวลองดูครับว่า ฝุ่นจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทในก่อนนะครับตาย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 งานนี้นะเดี๋ยว ฝุ่นเข้าจมูกแน่งานนี้นะ แม่ ปั๊มลมใน ของโรตารี่คุณผู้ชมโอ้โหปั๊มลมโรตารี่หนวกหูมากครับนี่ผมเก็บไว้ เก็บไว้ตั้งไกลนะครับนุ่นประมาณสัก เกือบสามเมตรนะถ้าอยู่ใกล้ไม่ได้ครับ แต่ข้อดีของเขาก็คือว่าเขาเต็มไวแค่นั้นเองครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็เปลี่ยนแบบก็อาการเขาก็เป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าฝนฟ้าร้องครับถ้าเกิดว่า เครื่องเขาไม่มีแรงนะครับเวลาเราเร่งเครื่องนะ ใบมีดเขาหมุนช้าเนี่ยต้องเป็นตัวนี้แหละครับ ตัวเขาเรียกว่า แผ่นคลัตช์หมดนะครับ ดูอาการแผ่นคลัตช์หมดเนี่ยครับแผ่นคลัตช์หมด นี่จะเป็นเห็นโลหะไหมครับนี่ครับตัวนี้ครับ อันนี้พวกนี้ก็เก็บไว้นะครับสปริงพวกนี้มันใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดใช้ไม่ใช่มาสปริงตัวนี้มันมันโอกาสมาหักได้นะครับมันเกิดความร้อนสูงมาหักได้ครับมันไม่แน่นะครับ แต่ตัวนี้เก็บไว้นะครับเป็นอะไรใช้ได้อย่างอื่นก็ใช้ไม่ได้แล้วครับนี่นะฮะ นอกจากที่ว่าเราหาวิธีอะไรรอรอเข้าไปได้ไหมนะครับลองลองลองหาดู อย่างอื่นใช้ได้หมดถ้ารอเข้าไปได้เลยสุดยอด คลิปนี้ลาไปก่อนครับคุณผู้ชมกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับคุณหมวกหมูหมัก